โอเคผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่อยากได้โค้ดเนี่ยผมก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้พี่ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะมีโค้ดตรงนี้นะทุกคนหนึ่งโค้ดนะครับแล้วก็นี่ครับผมนี่ฮะก็ เฮ้ยทุกคนพี่ได้เรียบร้อยนะทุกคนพี่ได้เท่าไหร่กันบ้างน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์กันด้วยทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนมันก็มาเล่นอะไรได้บ้างนะผมก็จะมีเป็นวงล้อนะครับเป็นวงล้อหมัดตึงนะทุกคนก็มีหมัดไฟนะครับหมัดงูครับผมหมัดอัพเวลนะครับหมัดมังกรนะครับผมแล้วก็มีหมัดซาสึเกะนั่นเองครับแล้วก็จะมีเป็นวงล้อปักธงนะครับก็จะมีเกลือ โอ้โหมีอันนี้ด้วยนะอันนี้ก็เก็บโค้ดไปแล้วก็ไปเล่นก็ได้นะทุกคนนะครับแล้วก็จะมีเป็นร้านค้าสุดแหล่นะก็จะมีของแรนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหัวเอฟหัวค้างคาวนี่ครับผมกางเกงนอนปักธงใหม่ปักธงเก่านะครับผมแล้วก็จะมีเป็นอย่างอื่นอีกนะครับผมก็จะมีเป็นของสุดคุ้มนะทุกคนร้านสุดคุ้มนะครับทุกคนก็น้องๆชอบไหนน้องก็จัดได้เลยนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะจัดเป็นอะไรดีอ่ะทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวไปจัดของแรสักหน่อยดีกว่าทุกคนก็ นะครับผมนี่ฮะก็จะมีหัวค้างคาวนะทุกคน นี่ฮะทุกคนหัวค้างคาวเนาะมีหมวก F นะเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดหมวก F แล้วกันนะทุกคนของแรนะครับทุกคนจัดไปครับทุกคน นี่ฮะทุกคนเรียบร้อยนะผมก็นี่ฮะทุกคนมันก็อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่านะทุกคนก็เข้ามาในหน้านี้น้องๆกดสีดำๆแล้วก็ไปรีวิวกันเลยครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคนอ่าเซตละ อ่าหัวหมวก F นะครับทุกคนก็จะมีหมวก F นะครับมีหน้ากากไฟนะครับทุกคนแล้วก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสื้อนักแข่งนะทุกคนกางเกงเรดไลท์นะครับมีซองหิมะด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีซองควงปืนเป็น ซองควงอาร์เลเวลเจ็ดนะครับทุกคนหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนแล้วก็ได้มีเป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน ครับอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนโคตรจะตึงนะครับทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน สำหรับนะครับผมมีท่าอื่นอีกนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะทุกคนก็จะเห็นคอมเมนต์เองนะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยนะทุกคนนี่ฮะ มีท่านั่งสมาธิด้วยนะครับผมแล้วก็มีท่านี้ด้วยนะครับนะทุกคนเท่ปะ ตามนั้นครับมีท่าบูล็อกด้วยนะครับทุกคน โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนบายครับ